สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ ผมชื่ออารักษ์ของแสนนะครับ ผมจะมา ตัดใบไม้ 20 ชั้น ภายใน 2 นิ้วครับ เพราะ 20 ชั้นศูนย์ไม่มีค่าก็เป็น 2 ครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ด้านล่างด้วยนะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่ ผมจะให้มันเหลือแค่ไออันนี้ครับ
ก้านมันก้านมัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่แน่ใจอ่ะ4 นิ้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอ่ะ อ่ะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องขยับน้องเข้มไม่ต้องขยับ อ่ะยืนค่ะอ่ะ
ครับ 1 2
ว้าวว้าว
<laughs>
โอเคอย่าลืมบ๊ายบายเลยลูก
ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ก็คลิปไม่ค่อยยาวมากนะครับ ผมก็แค่มาตัดให้ดูเฉยๆครับ เดี๋ยว ก็ ขอบคุณนะครับ ก็บ๊ายบาย เราเกิดแบบซอมบี้ <laughs>